เอากุ้งขึ้นจากคลองอีกแล้วนะคะ เสร็จจากงานเราก็ดิ่งมาที่คลองเลยค่ะ ดักไว้เมื่อเช้านี่ เดี๋ยวเราดูอันนี้ อุ๊ย อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย ต้นอะไรที่เคยกินตอนเล็กๆน่ะ อร่อยเด้อ หวานเด้อนี่ ดูสุกหมดแล้ว สุกคาต้นหมดเลย โอ้ เรียกไม่ถูกเหมือนกัน ไม่รู้เม็ดอะไร นี่ สุกหมดแล้วนี่ สุกหมดแล้วทุกคน ไป เอากุ้งขึ้นดีกว่า หาอยู่หากินคือเก่าเด้อ เว้ย ดู หอย อุ๊ย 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 หอย หอยใหญ่ หอยใหญ่ตก โพด อันนี้ถูกเยอะมากเลยทุกคน เดี๋ยว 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 อันนี้ถูกเยอะ ถูกเยอะ ถูกเยอะ เฮ้ย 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 ตอนนี้ปลากำลัง กุ้งกำลังถูก ต้องรีบตักนะคะทุกคน ดู ได้ถ้วยหนึ่งเลยทุกคน ถ้วยหนึ่งเลยนะคะเนี่ย ปื๊ด สะออน ไปไปไป ดูต่อ ดูต่อ นี่ เออ กุ้งน้อย เออ อาวิว ปุ่มอยู่ข้างๆ ดักไว้เมื่อเช้าก่อนจะไปทำงานก็เอากุ้งมาดักไว้ก่อนนะคะทุกคน อุ๊ย อุ๊ย อันนี้ก็ถูกอยู่นะ แต่ถูกไม่เยอะ ถูกอยู่ แต่ถูกไม่เยอะ หอยเนี่ย ถูกหอยด้วย ไปกันเลยค่ะ ไปต่อกัน โน่น ปุ่มๆ อยู่ตรงนั้นน่ะ <laughs> ไปค่ะ เอากุ้งไว้ตรงนี้แล้วเราก็ลงไปต่อนะคะทุกคน นี่ เนาะ เด็กน้อย ครับผม ไปไปไป เดินเดินเดิน เดินไป เดินไปเอาตัวนั้นขึ้น ไกลจากมือหรือเปล่าเนี่ย ใครมาโยนไว้เมื่อเช้าเนี่ย ทำไมโยนไกลจัง ต้องเอาใบไม้ออกก่อนเด้อ ไม่งั้นก็ยกไม่ขึ้น หนัก หนักใบอะไรนะ เขาเรียกผักตบชวาบ่ ลุ้นไปด้วยกันค่ะ อู้ อันนี้ก็ถูก ว้าว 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 ทุกคน ไม่เสียแรงที่เราดักไว้เนาะ ทุกคน โอ้ย สดๆ ร้อนๆ เลยค่ะ สะออน สะออนคัก อุ้ย เออ วิวตก ใบตกผักตกชวาออก มาเด้อ ใครไม่มีกุ้งกินมาดักกับแม่น้องปุ้มปุ้มนะคะ กุ้งเยอะมากช่วงเนี้ย กุ้งถูกดีมาก ใครไม่มีตรงหากินก็มาดักอยู่ปทุมธานีเด้อค่ะ โอ้ย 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 อันนี้ไม่ค่อยถูก อันนี้ไม่ค่อยถูกนะ ค่ะ อันนี้ไม่ค่อยถูก ถูกอยู่แต่ถูกน้อย มาดูต่อกันค่ะ เหนื่อย โอ้ย มีแต่ใบไม้เลย โอ้ ใบไม้ทุกคน ต้องเอาใบไม้ออกเด้อ มันยกไม่ได้ เอา อุ๊บ อันนี้ไม่ค่อยถูก นี่ไม่ค่อยถูกนะทุกคน ได้น้อยหนึ่ง ได้น้อยหนึ่ง ตัวนี้ได้น้อยหนึ่ง ไม่ค่อยถูก เอาตัวนี้ขึ้น ไหน มา โอ้ เกาะยากเกาะเย็น อันนี้ถูกอยู่แต่ถูกน้อย ฝั่งนี้วันนี้ถูกน้อยด้วยเนี่ย ไม่ถูกเยอะ ถูกน้อย ฝั่งนี้ถูกน้อย ไม่ถูกเยอะเหมือนฝั่งนู้น ไปกันค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นจะอัปเดตให้ดูนะคะ ตอนนี้ก็ขอเอากุ้งขึ้นก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปอัปเดตอยู่ที่ห้อง นี่ค่ะ บรรยากาศริมคลอง บรรยากาศ เย็นสดชื่นค่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้เราเอาออกแล้วนะคะ อันนี้เราจะมาเก็บหอย นี่ทุกคน หอยเหลืองเนี่ยเขาเรียกหอยเหลือง เฮ้ย หอยเชอรี่เหลืองนะคะทุกคน โอ้ย วันนี้ได้หอยเยอะมาก ดูทุกคน ได้หอย โอ้ย นี่หอยก็เข้าปาก เดี๋ยวเราจะแยกนะคะว่าเราได้หอยเยอะแค่ไหน ก็น่าจะเยอะอยู่หรอกวันนี้ เพราะว่าเขาปล่อยน้ำใส่นาด้วย หอยก็เลยมาเข้า นั่นเห็นไหมอะไรมันกินน่ะ เห็นบ่ มันมีรอยแมงกินไง เลย นี่ทุกคน นี่ โอ้ ได้ทั้งหอยได้ทั้งปลาเด้อวันนี้ นี่ ทำปลาจ่อมไว้หลายๆ เวลากลับบ้านเอาไปฝากญาติพี่น้องนะคะทุกคน หอยจูบก็มีแต่ตัวอ้วนๆ เด้อหอยจูบนะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ได้เยอะอยู่นะคะนี่ นี่ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ